เป๊กหนักสี่สิบเก้า สามตัน สามตันเก้าร้อยเก้าสิบ อย่างหาเลยนะ เจ้ไพก็กำลังจะขึ้นมานะฮะทีนี้ เสียบเจ้ไพต่อ สงสารครับ แต่ก็ถือว่าไม่ได้เป็นเป็นแล้วเขาก็ขำๆกันไปนะครับ เป็นสีสัน เฮ้ย เขาท่อแตกว่ะ จะมาพี่เดี๋ยวบ่ ไปไปพี่ได้ป่ะครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับไอ้เราก็ว้าวุ่นเลยควานหัวตกช้าง โอ้ยว้าวุ่นเลยทีนี้
สีหัว
ทีนี้เราก็ว้าวุ่นเลยครับ
โอ้
เราก็ว้าวุ่นเลยครับทีนี้
ย สีหัว เดี๋ยว
ทั้งจะสงสารก็สงสาร
โอ้ย
นี่ครับ
สีหัว
ไอ้เราก็ว้าวุ่นเลยทีนี้
โอ้ย
นี่ครับโอ้โห ใจเย็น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  ไปเดินท่อไปไหนวะ เดินท่อเลยวะ เดินท่อเดินไฟ สื่อแล้ว
A few moments later.
สวัสดีครับพาเจ้ไพมา ตรวจร่างกายนะครับแล้วก็มาชั่งน้ำหนักด้วยมาดูนะครับว่าเจ้ไพจะชั่งน้ำหนักได้กี่กิโลผมรู้สึกว่าตาชั่งจะ รวนๆนะครับตาชั่งจะรวนๆเพราะว่ามาชั่งรอบที่แล้วลดน้ำหนักลดไปตั้งสอง พี่อย่างพี่ชื่นลดไปตั้งสองร้อยกิโล พี่ พี่โน ลดไปสองร้อยกิโล ไปแค่ตันห้าชายเพิ่มหนักแค่เจ็ดร้อยพี่บัวจากสองตันหนึ่งนะครับขึ้นมาประมาณ สองตันหนึ่ง ขึ้นมาประมาณสองตันสองนะครับ สองตันสองร้อยกิโล เรามาดูกัน อ่ะไปเลยอ่ะมาเป็กมา เดี๋ยวเอาไว้กันนะ หรือขาดบัตรประชาชน เป็กนะให้เป็ก สี่สิบเก้า เอียงวะ เอาเรามาดูเจ้ไพตอนนั้นสี่ตันหนึ่งนะครับ มาดูว่าจะกี่กิโล เป็กหนักสี่สิบเก้า สามตัน สามตันเก้าร้อยเก้าสิบ ควานช้างหนักห้าสิบ สามตันสามตันสี่ เอ้ยสามตันเก้าร้อยสี่สิบกิโล นี่ฮะ โอเคโอเค พี่ลินมาแล้วนะครับ มาแล้วครับผมเดินมาแล้วผมเดินมาแล้วผมเดินมาแล้ว เจ๊ไพกับเจ๊ไพ พายยอดรักครับ พายยอดรักสลักใจ งายาวใหญ่โอ้โห ดูครับ เป็นอีกเชือกหนึ่งที่สูงแล้วก็งายาวมาก รับงานแห่นะผม ท่านใดสนใจ พายยอดรักสลักใจ เป็นเป็นช้างที่อินดี้ครับทั้งทั้งควานทั้งช้าง ควานช้างเขาผลิตตะขอไวมากนะครับ ใครอยากได้ตะขอพายยอดรักมาได้เลย ผมเป็นลูกค้าเขานะฮะ พายยอดรักพายยอดรัก ดูงานเลยครับ สุดยอด พายยอดรัก คู่ขาเข้ามาน้ำนะ นอนด้วยกันอีก โอ้โห ตัวใหญ่งายาวไหมพายยอดรัก สุดยอด วันนี้มาตรวจสุขภาพ ต่อสัญญา ปาร์ตมาตรวจร่างกายแต่ว่าตกมัน สร้างครอบครัวครับพี่น้องสร้างครอบครัว สร้างครอบครัว โห ฝั่งนู้นควานออสครับ มากับ ช้างที่ตาบอด ชื่อพังอะไรผมก็จำไม่ได้นะ ดีเจไพสวยๆ หมอบอกต้องเอายาบำรุงด้วยเหรอเนี่ย สวยสุดใน สามพันไร่นะครับพี่น้อง พายสิริมงคลก็อยู่นู่นนะครับ โคกสิริมงคลถึงฝั่งนู้น ส่วนนี้พายโคก พายโคกจอมอินดี้ นู่นฮะ อันนี้พาย พายเลยพาย สิริมงคล ควานออส เนี่ยควานคนเดียวนะครับขี่ช้างมา สี่ตัว ควานคนเดียวนะขี่ช้างมาสี่ตัว